同学早上好 สวัสดีตอนเช้าผู้ปกครองทุกท่าน และเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอการสอนรายวิชาภาษาจีน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะครับ กับเหล่าซือคิงอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เด็กๆเนี่ยหยิบกระดาษนะครับ พินอินเปียว ก็คือตารางสันทะอักษรพินอินที่เหล่าซือเคยส่งไปนะครับ ในแชทกลุ่มเมื่อ 2 สัปดาห์ก่อนนะครับให้นักเรียนหยิบออกมา หรือถ้านักเรียนคนไหนเนี่ยที่ไม่ได้ปริ้นเนี่ยก็ให้นักเรียนเนี่ยเอาสมุดที่นักเรียนเคยจดเนี่ยนะครับ <coughs> หยิบขึ้นมาเขียนแล้วก็จดตามสไลด์ต่อเหมือนเดิมเลยนะครับผมวันนี้นะครับเราจะขึ้นเรื่องใหม่แล้วนะครับ ขอเท้าความก่อนนะครับ เราซื้อขออนุญาตเท้าความก่อนนะครับผมเมื่อ 2 สัปดาห์ เมื่อการเรียน 2 ครั้งที่ผ่านมานะครับ เราซื้อเนี่ยได้สอนในเรื่องของพยัญชนะแล้วก็สระในภาษาจีนใช่ไหมเอ่ยทีนี้องค์ประกอบของพินอินนะครับนักเรียนมันจะต้องประกอบไปด้วยพยัญชนะสระแล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือเรื่องของวรรณยุกต์ดังนั้นวันนี้นะครับเราจะเรียนในส่วนของวรรณยุกต์นั่นเองครับเรามาดูชื่อของวรรณยุกต์ในภาษาจีนอ่านว่าอย่างไรเรามาอ่านตามเราชื่อนะครับผมเซิงเตี้ยวเซิงเตี้ยวเซิงเตี้ยวจะแปลว่าวรรณยุกต์นั่นเองครับผมเรามาดูกันเสียงวรรณยุกต์ในภาษาจีนนะครับนักเรียนจำไว้ให้ดีๆเลยจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด4เสียงนะครับและมีเสียงเบาเพิ่มขึ้นมาอีก1เสียงกลายเป็นกี่เสียงครับกลายเป็น5เสียงแต่ทีนี้เราซื้อถ้าเราซื้อถามว่าเสียงวรรณยุกต์มีกี่เสียงให้นักเรียนตอบว่า4เสียงแต่ถ้าเราซื้อถามว่าเสียงวรรณยุกต์มีกี่เสียงเมื่อรวมเสียงเบาเข้าไปด้วยให้นักเรียนตอบว่า5เสียงนั่นเองก็คือจำง่ายๆถ้าเราซื้อไม่ได้ถามเกี่ยวกับว่ารวมเสียงเบาไปด้วยให้นักเรียนตอบ4ถ้าถามบอกว่ารวมเสียงเบาไปด้วยให้นักเรียนตอบ5โอเคเข้าใจหรือยังเอ่ยถ้าเข้าใจแล้วเรามาดูเสียงแรกกันครับผมเสียงแรกนะครับนักเรียนอ่านออกเสียงตามเหล่าชื่อเลยนะครับผมอินผิงอินผิงอันนี้ชื่อคือชื่อของเสียงมันนะครับก็คือชื่อว่าอินผิงนั่นเองเราซื้อขออธิบายความนะครับก็คือเมื่อเทียบกับวรรณยุกต์ในภาษาไทยนะครับเสียงอินผิงเนี่ยก็จะคล้ายๆกับเสียงสามัญนั่นเองเรามาดูในวิธีการผสมเสียงของมันนะครับเราซื้อจะอธิบายรวดเดียวเลยนะครับผมในการอ่านออกเสียงพินอินในภาษาจีนนะครับนักเรียนจะต้องมีองค์ประกอบอยู่3ส่วนนั่นก็คือพยัญชนะ สระแล้วก็วรรณยุกต์ อันนี้คือองค์ประกอบหลักนะครับ ดังนั้นวันนี้เราจะมาอ่านออกเสียงหรือผสมเสียงสระพร้อมๆกันกับเหล่าซือเลยออกเสียงตามเหล่าซือนะครับ ปัวอาปา ปัวอาปา ปา ทีนี้เราซื้อขออธิบายนิดหนึ่งตัวปัวคืออะไรเอ่ยตัวปัวคือพยัญชนะถูกต้องไหมเอ่ยพยัญชนะตัวอาคือ สระนั่นเองครับ ดังนั้น ไอ้เส้นขีดที่อยู่ข้างบนตัว R เนี่ยนักเรียนคิดว่ามันคืออะไร คือเสียงอินผิงนั่นก็คือเสียงวรรณยุกต์ที่1นั่นเองเข้าใจไหมเอ่ยเราซื้อขออธิบายในส่วนของการเขียนนะครับการเขียนเวลานักเรียนเขียนเนี่ยให้นักเรียนเขียนด้วยพยัญชนะตามด้วยสระแบบนี้เลย และนักเรียนจำไว้ให้ดีนะครับว่าเสียงวรรณยุกต์นะครับจะอยู่ข้างบนของสระอยู่เสมอ จะไม่นิยมเขียนเขาจะไม่เขียนเลยดีกว่าครับเขาจะไม่เขียนข้างบนหัวของพยัญชนะแบบนี้เขาไม่เขียนนะครับถ้าเขียนแบบนี้นักเรียนเท่ากับว่านักเรียนเขียนผิด เข้าใจไหมเอ่ย จำง่ายๆเสียงวรรณยุกต์จะเขียนอยู่บนหัวของสระแบบนี้ ทีนี้เรามาออกเสียงใหม่อีกสักหนึ่งรอบผสมเสียงใหม่อีกสักหนึ่งรอบอ่านตามเราชื่อนะครับปัวอา ปา ปา ปัวอาปา เก่งมากๆเลยอันนี้แหละคือเทคนิคของการผสมเสียงพินอินในภาษาจีนจำไว้ดีนะครับเวลาเดี๋ยวเราซื้อสอนคำศัพท์ในบทถัดๆไปเราซื้อก็จะสอนประมาณนี้เลยก็คือคำศัพท์ปุ๊บเราซื้อก็จะสอนผสมเสียงปัวอาปาแบบนี้ปาแบบนี้เลยนะครับทีนี้เรามาดูเสียงวรรณยุกต์ที่2แป๊บหนึ่งสักครู่หนึ่งนะครับผม เรามาดูเสียงวรรณยุกต์ที่2ครับผม เสียงวรรณยุกต์ที่2มันชื่อว่าหยางผิงอ่านออกเสียงตามเราชื่อหยางผิง หยางผิง เสียงหยางผิง นะครับนักเรียนเสียงหยางผิงเนี่ย เมื่อเทียบกับวรรณยุกต์ในภาษาไทยจะคล้ายกับเสียงจัตตวา มีสามัญมาแล้วมีเสียงที่2ก็คือเสียงหยางผิงเนี่ยก็คือคล้ายๆกับเสียงจัตวาในภาษาไทยนักเรียนจำไว้ดีเลยเสียงที่1เราซื้อทวนก่อนเสียงที่1อินผิงเนี่ยคล้ายๆกับเสียงสามัญ นะครับเสียงที่2หยางผิงเนี่ยคล้ายๆกับเสียงจัตวา เรามาดูกันว่ามันคล้ายอย่างไรเรามาดู นักเรียนอ่านสะกดอ่านตามเลยลองสะกดด้วยตัวเองได้หรือเปล่าเอ่ยปัวอา ปาปัวอาปา ทีนี้มันมีเสียงวรรณยุกต์ขึ้นมาบนหัวเห็นไหมเอ่ย ตัวนี้จะไม่อ่านว่าปาแล้ว ดังนั้นจะต้องอ่านว่า ป๋า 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 ตัวนี้อ่านว่าป๋า นักเรียนสังเกตไว้ให้ดีเลยนะครับ ว่าถ้ามีสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ สัญลักษณ์หยางผิงอยู่บนหัว ให้นักเรียนเติมเสียงเป็นเสียงจัตตวานะครับผม ต่อไปเสียงที่ 3 สัญลักษณ์ของมันก็คือเหมือนตัว V เลยสัญลักษณ์ของมันเนี่ยอ่านตามเหล่าชื่อนะครับ ชื่อของมันอ่านว่าช่างเซิง ช่างเซิง ช่างเซิงเมื่อเทียบกับเสียงวรรณยุกต์ในภาษาไทยนะครับ นักเรียนจะคล้ายกับเสียงเอก เสียงช่างเซิงเนี่ยนะครับ เสียงตัวนี้นะครับ จะคล้ายๆกับเสียงเอก มันคล้ายอย่างไร เรามาลองอ่านกันปัวอาปา เติมเสียงเอกลงไปจากปากลายเป็น ป่านั่นเองออกเสียงตามเราชื่อป่า ป่า จำไว้ให้ดีเลยนะครับ ว่ามันจะมีหัวแบบนี้นะครับ เหมือนคล้ายๆตัว V เลยนะครับ อันนี้คือช่างเชิงมีเสียงคล้ายๆกับภาษาไทยก็คือเสียง เอกนั่นเองป่า เก่งมากๆ ต่อไปเสียงสุดท้ายของวรรณยุกต์นะครับ เสียงสุดท้ายของวรรณยุกต์เรามาดูชื่อของมันเหมือนวิตัวเขียนของมันเนี่ยเหมือนหนอนเนี่ยกำลังวิ่งจากบนลงล่างขึ้นมานะครับอ่านตามเราชื่อชี่เซิง ชี่เซิง เมื่อเทียบกับภาษาไทยนะครับวรรณยุกต์ในภาษาไทยก็จะคล้ายๆกับเสียงโทนะครับ ไม่ใช่โทรศัพท์นะครับ เสียงโทเนี่ยแหละ เรามาดูกัน เราลองมาผสมเสียงปัวอา ปา แล้วเสียงตัวนี้ก็อ่านว่า เสียงไม้โทอ่านว่าอะไรดี เติมไม้โทลงไปจากปากลายเป็น จากปากลายเป็น กลายเป็นป้าอ่านตามเราชื่อป้า ป้า ป้า เก่งมากๆเลยเราซื้อขอทวนให้อีกสักนิดหนึ่ง เราซื้อขอทวนให้อีกนิดหนึ่งเสียงที่หนึ่งนะครับ เสียงที่หนึ่งเนี่ยมันก็คล้ายๆกับเสียงสามัญเลยนะครับ สัญลักษณ์ของมันก็คือ เส้นขีดยาวๆแนวตรงๆแบบนี้เลยนะครับ ให้นักเรียนจำสัญลักษณ์อันนี้ไว้ อันนี้คือเสียงที่หนึ่งนะครับ อ่านว่าปา นะครับ ต่อไปเสียงที่สอง เสียงที่สองคือหยางผิงนะครับ เมื่อเทียบกับวรรณยุกต์ในภาษาไทยแล้วนะครับ จะคล้ายกับเสียงจัตตวานั่นเองนะครับ สัญลักษณ์ของมันก็คือแบบนี้เลยที่เราซื้อวงกลมไว้อันนี้ก็คือสัญลักษณ์ของเสียงที่สองนะครับ เหมือนจากล่างเนี่ยขึ้นไปข้างบนนะครับ ต่อไปอันนี้อ่านว่าอะไรเอ่ยจากปาแล้วเติมไม้จัตวากลายเป็น กลายเป็นป่านั่นเอง ต่อไปช่างเชิง ช่างเชิง ก็คือเมื่อเทียบกับวรรณยุกต์ในภาษาไทยจะคล้ายๆกับเสียง เอกคล้ายๆกับเสียงเอก ดังนั้น เมื่อ รวมคำจากคำว่าปากลายเป็น จากคำว่าปาเติมไม้เอกลงไปกลายเป็น ป่านั่นเองเก่งมากๆอ่านตามเราซื้อใหม่ป่า ป่า เก่งมากๆเลย ต่อไปเสียงสุดท้ายนะครับผมของวรรณยุกต์นะ อ่านตามเราชื่อชี่เซิง ชี่เซิงคือเสียงเมื่อเวลาเทียบกับในภาษาไทยเนี่ยจะคล้ายๆกับเสียงภาษา ไทยนะครับ ก็คล้ายๆกับเสียงอะไรเอ่ย <laughs> เราซื้อขออภัยครับคล้ายๆกับเสียงโทนั่นเองครับ เวลาเราซื้อ วงไว้แล้วเวลาออกเสียงก็จะอ่านว่า อะไรเอ่ยปาเติมสระไม้โทอ่านว่าอะไร เสียงไม้โทอ่านว่าป้านั่นเองอ่านตามเราซื้อป้า ป้า ป้า เก่งมากๆเลย ทีนี้เดี๋ยวเราซื้อสอนผันเสียงวรรณยุกต์ดีกว่า สะกดตามเราซื้อก่อน สักครู่นะครับเดี๋ยวเตรียมสะกดตัวตามเราซื้อนะครับ เรามาดูกัน นักเรียนมาดูปัวสะกดตามเราซื้อนะครับปัวอาปา ปา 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 ป๋า ป๋า ป่า ป่า ป้า ป้า อีกสักหนึ่งรอบนะครับ ปัวอาปา ปา ป๋า ป่า ป้า ปรบมือให้ตัวเองหน่อย ทีนี้เรามาดูในเรื่องของเสียง พิเศษอีกหนึ่งเสียงนั่นก็คือเสียงชิงเซิงออกเสียงตามหลอกชื่อนะครับชิงเซิง ชิงเซิง ชิงเซิงก็คือเสียงเบา เสียงเบาหมายถึงอะไร เสียงเบาหมายถึงเสียงที่เปล่งออกมา ต่อจากพยางค์ก่อนหน้านั้นอย่างกระชั้นชิดนะครับ มีลักษณะการออกเสียงแบบสั้นๆและเบากว่าเสียงทั่วๆไป อย่างเช่น ตัวอย่างนะครับ เรามาดูกัน นักเรียนเห็นที่เราซื้อมาร์กไว้ตัวแดงๆไหมเอ่ยตัวแดงๆตัวนี้สองตัวนี้สองตัวนี้ อันนี้แหละนะครับ นักเรียนเราลองสังเกตนะ ข้างบนหัวตัวสระของมันเนี่ยจะไม่มีเสียงวรรณยุกต์ใช่ไหมเอ่ย อันนี้แหละนะครับ นักเรียนจะคือเสียงเบา มันคือเสียงเบานั่นเองนะครับ ถ้ามีเสียงแบบนี้เส้นวรรณยุกต์อย่างนี้ขออภัยนะครับ เสียงเส้นวรรณยุกต์แบบนี้ เส้นวรรณยุกต์แบบนี้ อินผิง แล้วก็ชี่เซิงเนี่ย อันนี้จะไม่ใช่เสียงเบานะครับ แต่ถ้าไม่มีเมื่อไหร่ ถ้าไม่มีเมื่อไหร่นะ อันเนี้ยจะคือเสียงเบานั่นเองครับ นักเรียนเหล่าซืออธิบายข้อสังเกตอีกง่ายๆนะครับคำที่จะเป็นเสียงเบาได้นะครับคำศัพท์ที่จะเกี่ยวกับเสียงเบาได้ นักเรียนให้จำไว้เลยว่า จะเป็นคำเกี่ยวกับครอบครัวอย่างเช่น คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอะไรอย่างนี้ มันส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ จะเป็นเสียงเบานะครับอ่ะเรามาออกเสียงตามเหล่าชื่อ มัวอามา หมา มัวอาหมา หมา มาหมา มาหมามาหมานักเรียนสังเกตไหมครับคำว่าหมาอันนี้แหละนะครับ คือเสียงเบาของมัน เวลาเราออกเสียงมันจะเป็นเสียงประมาณนี้มาปะปะเหมือนเราพ่นลมออกไปครับปะปะปะมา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 ประมาณนี้ออกเสียงตามเหล่าชื่อใหม่นะครับมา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 ต่อไปครับเสียงคำต่อไป ปัวอาปาสะกดตามเหล่าชื่อนะครับ ปัวอาปา ปา ป๋า ป่า ป้า ป้า ป้าปะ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 คือใครเอ่ยป้าปะคือคุณพ่อนักเรียนเห็นไหมครับคำว่าปะป้าปะคำว่าป้าปะเนี่ยนะครับนักเรียนเวลาออกเสียงเสียงเบาเนี่ยมันก็จะเป็นปะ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 เราเสื้ออธิบายอย่างง่ายๆครับผมเสียงเบาเวลาเราจำง่ายๆข้อจำง่ายๆก็คือ ข้างบนพยัญชนะเอ้ยข้างบนสระเนี่ยจะไม่มีเส้นวรรณยุกต์เลย อันนี้คือเสียงเบาจำไว้ดีเลยนะครับ ข้อสังเกตของมันจะไม่มีเสียงวรรณยุกต์เลยบนหัวของสระแล้วก็ข้อสังเกตที่2เสียงเบาส่วนมากจะอยู่ในหมวดหมู่ของคำศัพท์ที่เกี่ยวกับครอบครัว อย่างเช่น คุณพ่อคุณแม่妈妈爸爸哥哥弟弟妹妹ประมาณนี้นะครับผม อันนี้คือข้อสังเกตที่2 อ่ะทีนี้ข้อสังเกตที่ 3 เวลาเราออกเสียงนะครับ เวลาออกเสียงเนี่ยเหมือนเราพ่นลมออกไปปะมาปะมาปะมาขึ้นอยู่กับตัวข้างหน้า ถ้าเป็นมามาก็ลงมอม้าไว้เหมือนเดิมอ่ะตัวมัวไว้เหมือนเดิมมามา มัวอะมาประมาณนี้นะครับผมอ่ะทีนี้ นะครับ เราซื้อขออธิบายอีกสักหนึ่งรอบ ชิงเซิงนะครับ ชิงเซิงเนี่ยหมายถึงเสียงเบา เสียงที่เปล่งออกมาต่อจากพยางค์นั่นเองก่อนหน้านะครับ อย่างกระชั้นชิด มีลักษณะในการออกเสียงแบบ สั้นๆนะครับ และเบากว่าเสียงทั่วๆไปอ่ะจำไว้ให้ดีว่า ข้อสังเกตแรกๆ ข้อสังเกตที่ 1 ก็คือ เสียงเบาเนี่ย จะไม่มีเสียเส้นวรรณยุกต์อยู่ข้างบน สระ ข้อสังเกตที่ 2 จะพบเจอ บ่อยๆ ในคำศัพท์ในที่เป็นหมวดหมู่ของสมาชิกครอบครัว ข้อสังเกตที่ 3 เวลาออกเสียงจะออกเสียงแบบปะปะมามาก็คือเหมือนการพ่นลมออกไปนั่นเอง อ่ะทีนี้นะครับเรามาดูในเรื่องของเลี่ยนสี อ่ะเลี่ยนสีก็คือแบบฝึกหัดนั่นเองครับลูก แบบฝึกหัดนะครับ เราซื้อได้ส่งแบบฝึกหัดเข้าไปในไลน์กลุ่มเรียบร้อยแล้วนะครับ นักเรียนถ้าให้นักเรียนเนี่ยทำการปริ้นออกมานะครับ และทีนี้ก็ให้นักเรียนเนี่ย เลือกหมวดหมู่ถ้า ตัวไหนเนี่ยเป็นพยัญชนะนะครับ ให้นักเรียนระบายด้วยสีแดง ถ้าอันไหนเป็นสระให้นักเรียนระบายด้วยสีเขียวนะครับ ส่วน อันไหนที่เป็นสีเหลืองเนี่ยให้นักเรียนระบาย ในสิ่งที่เป็นเส้นของวรรณยุกต์นะครับผม ส่วนนักเรียนคนไหนนะครับที่ไม่สามารถปริ้นเอกสารได้นะครับ ให้นักเรียนเนี่ยเขียนลงในตาราง ขออภัยครับ ขอให้นักเรียนเนี่ยเขียนตารางลงในสมุดนะครับ ตามแบบด้านล่างนี้เลย พร้อมทั้งเลือกเสียงนะครับ ที่เราซื้อส่งไฟล์มาให้เนี่ยแหละครับ เลือกเสียงเนี่ยให้ตรงกับ ช่องที่เราซื้อกำหนดให้ช่องแรกถ้าเป็นพยัญชนะก็ให้นักเรียนเอาตัวที่อยู่ในไฟล์นั้นๆน่ะมาเขียนเป็น ปัวพัวมัวฟัวอะไรอย่างนี้ใส่ไป ถ้าช่องที่ 2 อันไหนเป็นสระให้นักเรียนเลือกมาใส่ได้เลยนะครับผม กำหนดการส่งงานนะครับ ส่งได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันจันทร์หน้านะครับ ส่งที่ไหนเอ่ย ส่งที่ไลน์ส่วนตัวของเราชื่อเหมือนเดิมเลยนะครับผมอ่ะ สุดท้ายแล้วนะครับ เราซื้อขอกล่าวคำว่าจายเจียนครับบ๊ายบาย